วันนี้จะทำหมู อบงาขาวนะคะ หมูอบงาขาวเราจะเอาเข้า เตาอบนะคะ เตาอบ หมูเราก็หมักด้วยพริกไทยเกลือ น้ำตาลนิดๆ แล้วก็งาขาวนะคะ เราจะเอาเข้าอบ เตาอบเราก็จะใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ เตาอบเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา สี่สิบห้านาทีนะคะ เราเอาหมูเราเข้าเตาอบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะอบ สี่สิบห้านาทีนะคะ ด้วยไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ หมูเราก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ เพราะว่าทาง Norway ไม่มีแดดเราก็ต้องใช้เตาอบแทนนะคะ มารอชิมกัน เสร็จแล้วนะคะ หมูแดดเดียวเรา อบเสร็จแล้วนะคะ อบใส่เตาอบ Norway ไม่มีแดด เสร็จแล้วนะคะ มามามาชิมกัน มีตำถั่วด้วยนะคะตำถั่ว กับตำถั่วนะคะ มาจวดจ้าดด้วยกันพี่น้อง จวดจวดจวดด้วยกันนะคะ ตำถั่ว Norway มีมะเขือเปราะเปราะเปราะด้วยนะคะ มะเขือเปราะ มีผักกาดหินด้วยผักกาดสอยผักกาดหิน กาดขม หลายอย่างนะคะ